สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนปิยบุตรศึกษากร สอนโดยคุณครูวรรณภารอดสั้น หรือว่าครูเฟิร์นนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่กันในเรื่อง การเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์นะคะ ในเรื่องที่หนึ่ง ทักษะการทำและสื่อความหมายของข้อมูลค่ะคุณครูจะมาทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คือกิจกรรมที่หนึ่ง จัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลได้อย่างไร ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ จะมีด้วยกันสองตอนด้วยกันค่ะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมในตอนที่หนึ่งกันก่อนค่ะ ไปทำกิจกรรมกันเลย ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เราจะใช้หนังสือเรียนในหน้าที่เก้าถึงหน้าที่สิบสองค่ะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียน เรียนควบคู่และทบทวนไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ และในส่วนของแบบบันทึกกิจกรรม จะอยู่ในหน้าที่แปด หน้าที่เก้า และหน้าที่สิบเอ็ดค่ะ สำหรับรายละเอียดของกิจกรรมในวันนี้นะคะ ขั้นตอนในการทำกิจกรรมของเราในวันนี้นะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ อ่านข้อมูลเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากประสิทธิภาพพลังงานเบอร์ห้า ซึ่งมีการนำเสนอ สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ ได้แก่ข้อความ แผนภูมิรูปภาพ และตาราง จากนั้นนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันอภิปรายนะคะว่าการนำเสนอทั้งสามรูปแบบเนี่ยประกอบด้วยข้อมูลอะไรบ้างที่เหมือนกัน และบันทึกผลลงในแบบบันทึกกิจกรรมค่ะ ข้อที่สองนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนร่วมกันอภิปรายและเปรียบเทียบว่าการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบใดที่ทำให้เข้าใจได้ง่ายถูกต้องในเวลาที่รวดเร็วค่ะ อ่า อยากทำกิจกรรมกันแล้วยังคะ งั้นไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ สามรูปแบบที่ครูได้ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ก็จะมีรูปแบบที่หนึ่ง แบบข้อความ รูปแบบที่สอง แบบแผนภูมิรูปภาพ รูปแบบที่สามจะเป็นในรูปแบบของตารางค่ะ ซึ่งทั้งสามรูปแบบนี้นะคะ จะมีข้อมูลเหมือนกันหมดเลยนะคะ แค่การแสดงข้อมูลจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง อ่า คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ลองสังเกตดูนะคะว่า ทั้งสามรูปแบบนี้เหมือนกันอย่างไร อะไรที่เหมือนกันบ้าง หรือแตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันตรงไหน นักเรียนต้องสามารถบอกได้นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถกดหยุดคลิปวิดีโอเพื่อสังเกตได้ และกลับมาเล่นตามปกติได้เมื่อนักเรียนสังเกตเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูในแบบบันทึกกิจกรรมในหน้าที่ แปด และหน้าที่ เก้า กันดีกว่าค่ะ นักเรียนเปิดแบบบันทึกกิจกรรมไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมที่หนึ่งจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลได้อย่างไรในตอนที่หนึ่งนี้นะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะ ทำกิจกรรมนี้เพื่อเปรียบเทียบการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลในรูปแบบต่างๆค่ะ เรามาดูบันทึกผลการทำกิจกรรมค่ะ สำหรับผลการอภิปรายนะคะก็ถามว่า ข้อมูลค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีระดับประสิทธิภาพพลังงานเบอร์ห้าที่นำมาเสนอทั้งสามรูปแบบที่นักเรียนได้เห็นไปนะคะ ประกอบด้วยข้อมูลที่เหมือนกันได้แก่อ่านักเรียนคิดว่ามีข้อมูลไหนบ้างทั้งสามรูปแบบที่เหมือนกันค่ะ นั่นก็คืออะไรเอ่ย สิ่งที่เหมือนกันนะคะก็คือ หนึ่ง ชนิดของเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ และ สอง นั่นก็คือค่าไฟต่อเดือนค่ะ เรามาวิเคราะห์กันดีกว่าค่ะ จากตารางนะคะ ตารางที่นักเรียนเห็นนะคะ คือตารางผลการเปรียบเทียบการนำเสนอข้อมูลไฟฟ้า ในรูปแบบข้อความ แผนภูมิรูปภาพ และตารางค่ะ ก็จะเป็นตารางเหมือนกับในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมของนักเรียนเลยนะคะ ดังนั้นนะคะเรามาลองวิเคราะห์กันดูนะคะว่า ในรูปแบบของการนำเสนอเนี่ย มีรูปแบบไหนบ้างที่เข้าใจได้ง่าย เข้าใจได้ถูกต้อง และเข้าใจได้รวดเร็วค่ะ เรามาดูในส่วนของรูปแบบของข้อความนะคะ ข้อความเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจได้ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะมาดูในส่วนของรูปแบบแผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิรูปภาพเนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจได้ถูกต้องและ เข้าใจได้รวดเร็วค่ะ และสุดท้ายนะคะ รูปแบบของตารางนะคะ รูปแบบของตารางเนี่ยจะทำให้เรา เข้าใจได้ง่ายขึ้น เข้าใจได้ถูกต้อง และเข้าใจได้รวดเร็วค่ะ ดังนั้นนะคะ รูปแบบการนำเสนอข้อมูล ที่เข้าใจได้ง่ายถูกต้องในเวลาที่รวดเร็ว คืออะไรคะ รูปแบบไหนเอ่ย นั่นก็คือรูปแบบของ ตารางนั่นเองค่ะ ก็คือรูปแบบที่สามนะคะ การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของตารางนะคะ เพราะอะไรทำไมรูปแบบตาราง จึงเข้าใจได้ง่ายถูกต้องในเวลาที่รวดเร็วค่ะ เพราะว่าตารางนะคะจะแสดงค่าตัวเลขที่สามารถบอกได้เลยนะคะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดเนี่ยมีค่าไฟฟ้าต่อเดือนเป็นเท่าไหร่ มองแล้วนักเรียนคิดว่ามันทำให้เราเข้าใจได้ง่ายถูกต้องและรวดเร็วจริงไหมเอ่ย นักเรียนลองไปพิจารณาดูนะคะ แล้วนักเรียนล่ะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นรูปแบบใดเอ่ย เรามาเข้าสู่ช่วงฉันรู้อะไรกันดีกว่าค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามด้วยกันทั้งหมด สามข้อด้วยกันนะคะ เรามาดูคำถามที่หนึ่งค่ะ คำถามที่หนึ่งเขาถามว่า การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบใด ที่ทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้เร็วที่สุด ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดมีค่าไฟฟ้ามากที่สุด เพราะเหตุใด เขาถามว่านะคะ นักเรียนอ่านดีๆนะ ที่ทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้เร็วที่สุด ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใด มีค่าไฟฟ้ามากที่สุด ข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ย นั่นก็คืออะไรคะ แผนภูมิรูปภาพนั่นเองนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราสามารถมองเห็นจำนวนเหรียญได้ชัดเจน อ่า ในกรณีที่เราวาดแผนภูมิรูปภาพเป็นเหรียญ เราก็จะเห็นว่าถ้าเดือนไหนมันมากกว่า อ่า จำนวนเหรียญก็จะมากกว่าทุกเดือน ถูกต้องไหมเอ่ย ดังนั้นเราจะเห็นจำนวนเหรียญเนี่ยได้ชัดเจน และเปรียบเทียบได้อย่างรวดเร็วกว่ารูปแบบอื่นๆค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองบอกว่า การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบใด ที่แสดงค่าไฟฟ้าต่อเดือนได้เข้าใจง่ายที่สุด เพราะเหตุใด นักเรียนตอบรูปแบบใดคะ นั่นก็คือ รูปแบบของตารางนั่นเองค่ะ เพราะว่าตารางนะคะจะแสดงค่าเป็นตัวเลขที่ถูกต้อง และแสดงข้อมูลเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดกับค่าไฟฟ้าต่อเดือนอย่างชัดเจนนะคะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายสุดเลยว่า ค่าไฟฟ้าเดือนไหนอ่าค่าไฟฟ้าเดือนไหนที่ มากที่สุดหรือว่าน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่ามันมีตัวเลขที่ถูกต้องและชัดเจน แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกันในข้อที่หนึ่ง ก็ถามว่าเข้าใจได้เร็วที่สุด อ่า เข้าใจได้เร็วที่สุดเพราะว่าอะไร ถ้าเราใช้แผนภูมิรูปภาพ ยิ่งจำนวนมาก ภาพที่เราวาดก็ต้องมากขึ้นด้วย ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นถ้าเราสังเกตได้ชัดเลยว่า ภาพไหนมากสุด แสดงว่าเดือนนั้นมีค่าไฟฟ้ามากที่สุดนั่นเองค่ะ ถ้าเดือนไหนมีรูปจำนวนเหรียญน้อยที่สุด เราก็จะสังเกตได้ชัดเจนเลยว่าเดือนนั้นจะต้องเป็นเดือนที่มีค่าไฟฟ้าน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ นักเรียนคงเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อข้อที่สามกันค่ะ สำหรับข้อที่สามนะคะ ก็ถามว่าจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้าง เกี่ยวกับการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ค่าไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ดังนั้นนะคะ จากกิจกรรมที่เราได้ทำกันในวันนี้นะคะ พบว่าการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลค่าไฟฟ้าต่อเดือน ของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดนะคะ สามารถทำได้ทั้งรูปแบบข้อความ แผนภูมิรูปภาพและตารางค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าสามารถสื่อความหมายให้เข้าใจได้ถูกต้อง ซึ่งแต่ละรูปแบบนะคะ ก็จะเหมาะสมกับการนำไปใช้ในการตอบคำถามที่มีลักษณะที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรคะ เหมือนข้อที่หนึ่งไงคะ ข้อที่หนึ่งถ้าเราอยากรู้ว่ารูปแบบใดนะคะ ที่ทำให้เราสามารถรู้ได้เร็วที่สุดว่ามีค่าไฟฟ้ามากที่สุดนั่นก็คือแผนภูมิรูปภาพ แต่ถ้าในกรณีที่เราอยากได้รูปแบบที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะคะ เราก็ควรใช้รูปแบบของตารางนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนก็คงได้ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ารูปแบบการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลเนี่ยมีรูปแบบอะไรบ้าง และแต่ละรูปแบบนะคะ เหมาะสมกับการนำไปนำเสนอข้อมูลอะไร นักเรียนก็คงทราบกันแล้วนะ ดังนั้นสุดท้ายนะคะ คุณครูขอฝากแบบบันทึกกิจกรรมในหน้าที่แปด หน้าที่เก้า และหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ ฝากนักเรียนทบทวน และทำแบบบันทึกกิจกรรมด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย